ทีนี้ในเว็บถามมานะครับหลวงตาว่า หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดูเป็นองค์เดียวกันหรือไม่ครับ แล้วเกี่ยวกันอย่างไรกระแสเดียวกันหรือไม่
อ๋อ องค์เดียวกันนะ
ครับอ่าสาธุถ้าเชื่อนะครับ
ถ้าเชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วไป คือมันอยู่ที่ความเชื่อไง เออจะไม่ห้ามกันไม่ได้ ใช่ไหมอย่างเราเชื่อว่าท่านองค์เดียวกันโอเค นะ เออ เกิดทันหลวงปู่ทวดหรือเปล่า ถ้าเกิดทันอาจจะเชื่อก็ได้นะ
สี่ร้อย ปีได้ไหมหลวงตา
สี่ห้าหกร้อยปีแล้ว
ครับก่อนหลวงปู่ทวดนี่อยุธยาป่ะครับ
ต้นอยุธยานั่นนะ
ต้นอยุธยานะฮะ
ต้นหรือก่อนอยุธยายังไม่รู้เลย ไม่มีใครรู้
ครับ
ต้องไปถามท่านเองฮะ หลวงปู่เกิดตอนนั้น เกิดตอนนั้นในผมไม่เอี่ยวไหมอะไรพวกนี้
อืม
เหมือนคล้ายๆเหมือน ตัวเล็กๆท่านตัวเล็กๆ ตอนท่านหนุ่มท่านหลังไม่ค่อมฮะ มาค่อมตอนแก่ ตอนหนุ่มๆท่านไม่ค่อมนะ
หลวงตาแล้วที่พลังงานที่ท่านไปทิ้งไว้กลางทะเลที่ว่าเวลาน้ำขึ้นมาแล้วจืดเนี่ย อันนั้นท่านก็ทำไว้จริงๆใช่ไหมครับ
ก็จริงนะ
อืม
มันเป็นการดึงตาน้ำ
วิชาดึงตาน้ำ
ก็ดึงตาน้ำมาไง น้ำอยู่ในแผ่นดินเนี่ยก็ดึงมาจากแผ่นดินไงน้ำจืด ก็มาโผล่ตรงนั้นก็โผล่ตรงนั้นฮะ มันก็เหมือนน้ำพุโผล่ขึ้นไป
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ ทิ้งบริเวณไป ตอนที่ท่านเหยียบมันก็ มันก็แหวกขึ้นมาเอาน้ำทะเลออกนะก็จากตอนที่ท่านเหยียบ มันก็จืด
วิชาดึงตาน้ำ
มันเป็นบุญญาฤทธิ์ฮะท่านบอก ฤทธิ์ของผู้มีบุญ เพียงแต่อธิษฐานก็มาแล้ว เพราะมันมีกำลังมาอยู่แล้วฮะ ท่านอธิบายเรื่องฤทธิ์กับบุญญาฤทธิ์
ครับ
มันต่างกัน
ครับ
แต่ไอ้ฤทธิ์เนี่ยฝึกแล้วมันก็เสื่อมได้
ครับ
แต่บุญญาฤทธิ์เนี่ย มันไม่เสื่อม มันอยู่กับเราตลอด
อืม
มันประกอบด้วยบุญไง มีฤทธิ์ด้วยมีบุญด้วย เพราะฉะนั้นเวลานึกอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น เวลาทำอะไรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เวลาทำนึกเนี่ย ถ้าเทวดาไม่ช่วยไม่ได้เลยฮะ เพราะเขารู้ กำลังของเทพพรหมทั้งหลายจะช่วย